สายด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์
ครับและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงวัดที่เจ็ดแล้วนะครับ นั่นก็คือวัดหลวงนะครับคุณออยซึ่งวัดหลวงนี้ก็คือเป็นวัดที่ถือว่าเก่าแก่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นพระอารามหลวงนะครับ ก่อตั้งโดยอ่าเนี่ยนะครับ พระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือเจ้าคำผง ซึ่งเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งวัดนี้นะคะก็เป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าใหญ่องค์หลวงซึ่งอยู่บนอุโบสถอาคารไม้ด้านหลังของเรานี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์หลวงกันค่ะค่ะทุกท่านคะตอนนี้นะคะเราเอ่อได้อยู่กับท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ใช่ครับ
วัดหลวงค่ะวันนี้นะคะทั้งอาจารย์เติ้ลแล้วก็ทั้งคุณนนท์นิธิพานิชนะคะ พี ดี ของ มิสแกรนด์อุบลราชธานีนะคะเดี๋ยวรอบนี้ขอพี่เติ้ลนำเลยค่ะ
ครับ อ๋ออย่างนี้เอาอย่างนี้นะครับวัดหลวงเนี่ยเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเป็นวัด เขาเรียกว่าตั้งแห่งแรกในจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
โดยเจ้าเมืองของอุบลคือพระประทุมวรราชนะครับสุริยวงศ์นะครับได้มา
ค่ะ ค่ะ
แปลงบ้านแปลงเมืองในจังหวัดอุบลราชธานีและได้สร้างพระขึ้นมานะครับอยู่ที่นี่
ค่ะ
และตั้งวัดแรก แห่งเดียว
ค่ะ
ในจังหวัดอุบลคือเป็นวัดหลวง
ค่ะ
โดยเฉพาะนะครับวัดหลวงเนี่ย มีพระสิ่งพระสำคัญที่สุดก็คือพระแก้วไพพระแก้วไพฑูรย์ใช่ไหมครับหลวงพ่อพระแก้วไพฑูรย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ค่ะ
นะครับนับจากพระแก้วบุษราคำเปรียบเสมือนพระพี่พระน้องนะฮะพระพี่พระน้องเพราะว่าพระแก้วบุษราคำจะอยู่วัดนะครับวัดศรีอุบล
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะ เจ้าเมืองอุบลคือพระปฐมราชเนี่ย
ค่ะ
ได้อัญเชิญจากนะครับ ไปประดิษฐานที่นั่นเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลแล้วก็พื้นที่ใกล้ชีใกล้เคียงนะครับมาร่วมกันที่วัดหลวงแห่งนี้นะครับโดยเฉพาะเป็นวัดแรกแห่งจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้า
เจ้าค่ะ
นะครับ
ขอนมัสการแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อนะคะ
นิมนต์ครับ
เอาเจริญพรเชิญ
ได้พาเราไปกราบสักการะค่ะ
เชิญคณะไปที่หาพระเจ้าครับ
เหนื่อยมากท่านผู้ชมบอกเลยว่าเหนื่อยมากแต่ก็สนุกมากนะครับได้บุญด้วย
เบาๆค่ะ
ลงเลยครับผม
คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ทั้งวันเลยนะคะ
ใจหายใจคว่ำหมดเลยครับจะบอกให้สนุกครับได้บุญด้วยอ่า
ใช่แล้วค่ะเราอยู่ที่วัดสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวัดศรีอุบลรัตนารามค่ะพี่นนท์ค่ะซึ่งเนี่ยเลย เตรียมงานสงกรานต์แล้วนะคะด้านหลังของเรานี่คือเป็นเจดีย์ทรายที่เป็นทรายจริงๆด้วย
ใช่แล้ว
วันนี้เราปั่นสำล้อมาทั้งวันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปสักการะ
พระแก้วบุษราคัมนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ
พระแก้วบุษราคัม ค่ะ
ทำบุญนะครับกันนะครับแล้วก็ขนทรายเข้าวัดด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะไปไม่รอช้าไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ตบด้วยนะคะคุณผู้ชมโกยทรายนะคะเป็นเจดีย์แล้วก็เราจะต้องตบด้วยค่ะให้ดูเนียนแบบนี้ค่ะ
ใช่ ก็ตามตำนานนะครับเขาบอกว่าถ้าสมมติว่า
ทำไมต้องตบอะคะ
เอ่อถ้าสมมุติว่าเรามาวัดนะฮะเท้าของเรานี่ก็จะเอาทรายออกจากวัดซึ่งเอ่อมันจะทำให้เอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอา บางสิ่งบางอย่างติดตัวออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยการการที่เราขนดินเข้าวัดเนี่ยก็คือเป็นการเสริมนะครับเอากลับมาคืนเอาดินนะครับความแข็งแรงพื้นปฏิภีนะครับชีวิตจะได้มั่นคงครับผม
ค่ะ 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 อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
เอาโกยโกยโกย
ก็มาโกยทรายเข้าวัดแบบนี้กันเยอะๆนะคะ
อ้าวให้ถึงยอดเลย
ได้บุญแล้วยังเสริมสิริมงคลด้วยถึงยอดเลยใช่ไหม
อ้าวรวยห้าร้อยล้าน สนุกครับผมเดี๋ยวเราไปนมัสการ
พระแก้วบุษราคัม
พระแก้วบุษราคัมกันนะครับ
ค่ะที่อยู่ในโบสถ์นี้ด้วยกันค่ะเชิญค่ะ คุณผู้ชมค่ะโปรแกรมไหว้พระเก้าวัดนะคะกับ เอส อาร์ @ME Variety วันนี้เนี่ยนะคะวัดนี้เป็นวัดสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยนะคะที่เราได้มี Special Guest หลากหลายคนนะคะมาร่วมเดินทางสายบารมีสายบุญเสริมสิริมงคลรับเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนะคะในช่วงมหาสงกรานต์นี้
ด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์
สวัสดีครับ ในวันดิถีขึ้นปีใหม่ไทย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบอุบลราชธานีก็ขออวยพรให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางมาเที่ยวสงกรานต์มาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องตามหมู่บ้านตามชุมชนของพวกเราด้วยความปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากอุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลายทั้งปวงครับ
กรณีที่ได้รับอุบัติเหตุนะครับหรือมีเหตุฉุกเฉินในเรื่องของโรคภัยต่างๆสามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลของรัฐเอกชนได้ทุกแห่งเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกรณีที่จะสอบถามในเรื่องของสิทธิต่างๆของบัตรประกันสุขภาพเนี่ยก็สามารถที่โทรไปได้ที่หนึ่งสามสามศูนย์
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเดินทางปลอดภัยพกบัตรประชาชนนะคะบัตรนี้ไปทุกที่ฟรีทุกสิทธิ์ค่ะ
ด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์
ก็สำหรับช่วงทางนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านที่ติดตามขบวนมิสแกรนด์นะครับในรายการ แอด @ME Variety นะครับทุกๆคนสามารถที่จะติดตามเรื่องราวที่เรานำเที่ยวเก้าวัดได้นะครับที่เพจมิสแกรนด์อุบลราชธานีนะครับ
นะครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับไหว้พระเก้าวัดในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านและก็ขอบคุณอาจารย์เติ้ลตะวันนะคะที่ได้มาร่วมเดินทางกับเราในวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามขอบคุณสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขตสิบอุบลราชธานีสายด่วนสปสชหนึ่งสามชั้นกนกกรหวังดีและรายการ แอส อาร์ @ME Variety กันได้ใหม่สำหรับวันนี้เราทั้งสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สายด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์